สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้แอดมาอยู่วัดปู่เฒ่าเนาะครับท่านผู้ชม สิมาตามเลขปู่เฒ่า เอาไปให้ท่านผู้ชมไปเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เลขมันก็มีผิดมีถูกเนาะครับท่านผู้ชม มาหาแนวทางไปฝากพี่น้องป้องปายเฮาเนาะครับเนาะ มักก็ตาม บ่มักก็ผ่านได้นะครับเด้อ เลขปู่เฒ่างวดที่แล้วเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเข้าเด้เนาะครับเนาะ คันตัดเล่นก็เลย ปู่ก็ให้ ปู่ว่า 719 มันบ่ออกว่าซั่น ปู่ว่ามันสิกลับว่าซั่น เลขมันสิกลับ ปู่ก็มาให้ 197 เนาะครับ เลขมันก็ออก 71 เนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเข้าเด้เนาะครับท่านผู้ชม เลขปู่เฒ่าเนาะครับเนาะ
โอ้ย ก็เงินเฮาก็โยมมาซอย
นี่นะครับ เลขปู่เฒ่าเนาะครับเนาะ งวดที่แล้ว
เอาบุญ
หมายเลขบัญชีปู่ก็มี
ตายแล้วเฮาก็เฮ็ดเอาบุญเนาะ ตายไปแล้วเอาไปนั้นไม่ได้
เดี๋ยวเข้าไปรับเข้าไปชมพร้อมๆ กันเนาะครับเนาะ ว่าปู่สิฝันว่าจังไดงวดนี้
โยมกะทานนำเฮา เฮาก็เฮ็ดบุญแล้ว ครับนี่ เพิ่นละกดให้เบิ่ง เลข 7 เลข 4 เลข 1 แล้วก็ตื่นขึ้นมา แล้วมาบ่ายโทรศัพท์เจ้าของโทรออกบ่ได้หยังบ่ได้ แล้วก็ลุกกระดิกบ่ได้แล้วคืนนี้
โทรออกบ่ได้แล้วติปู่
เออ จักก็บ่คืนนี่ ว่านี่
ครับ
ว่านี่คนเฮ็ดงานหลายก็เลยบอกเขาที่ละ บอกเลขเขา พอบอกเลขเขาก็โทรศัพท์นี่เลยไปโทรได้ทำนี่
โอ้ โทรศัพท์โทรได้
เออ นั่นล่ะ แต่ก่อน
741 ติปู่
แต่ก่อนโทรมาได้ เออ มันกดให้เบิ่ง เลขปู่ เลขก็อยู่ในโทรศัพท์นี่ เพิ่นก็กดเลข 7 เลข 4 เลข 1 มันกด
ครับ อันนี้ นี่ดิ อันนี้งวดก่อนเนาะครับเนาะ
งวดมื้อนี้
งวดนี้
งวดเดี๋ยวนี้
อ้าว งวดเดียวนี่
งวดเดี๋ยวนี้
งวดวันที่ 16 ตุลานี่
เออ นี่
เอามันคือจังเขียนตัวเก่าปู่
เอา ก็เพิ่นบอกนั่นน่ะเนาะ ก็เพิ่นบอกว่าอันเจ๊แดงมาวันที่ 3 ออกเขายังบ่ฝันน่ะ มื้อนั้นเขาจะเข้าวิชา เพิ่นสิเข้าวิชาไปแนวสักเที่ยงคืนเนี่ย เพิ่นก็มา ปู่เลขที่โทรศัพท์นี่ เพิ่นก็มากดให้เบิ่งโทรศัพท์นี่
ครับ
กดเลข 7 เลข 4 เลข 1 พัดตื่นเช้ามา โทรศัพท์นี่
โทรก็บ่ได้
โทรบ่ได้หยังบ่ได้ กระตุกกระดิกบ่ได้เลย สักก็ได้มื้อคืนนี่ พอมื้อคืนมื้อวานนี่บอกเขาเด้ บอกเลขเขาเด้เขาเฮ็ดงานก็เลยบอกเด้อ
เออ เออ
บอกเลขเขาว่า
471 ติปู่
4 741
โอ้ 741
เออ 741
โอ้ 741
นั่นล่ะ เพิ่นมาบอกกันนะ แต่ว่าอัน คันเพิ่นบอกสามตัวจังซี่ บางเทื่อก็ถูกเบิดทั้งตัว คืองวดมันออก 27 นั่นข่อยบ่ได้นั่นเลย 27 ออกหลายงวดแล้ว ข่อยบ่ได้หัวซาบอกว่า ปาดมาแม่นๆ อีหลี โอ้ย คันบอกอันเป็นโตข่อยบ่อยากเชื่อ ข่อยบ่อยากเชื่อ อันนี้ล่ะ นี่ล่ะ คือนี่แหละ 741 เลขอยู่โทรศัพท์ปู่
741 เอ้า
ข่อยก็เลยโทรศัพท์มากดออกกดโทรมืออื่นโอ้ยบ่ได้บ่เป็นหาโทรศัพท์ บ่ได้เลย
บอกเลขมัน
เออ สักพักมาบอกเลขเขาเมื่อวานนี่มาบอกเลขเขาแล้ว มาเบิ่งกดเบิ่งอ้าวโทรศัพท์กูโทรได้เหรอเนาะ บอกเขาเมื่อวานนี่บอกเลขเขา
บอก
โอ้
โทรได้
เออจังว่า
บอกแล้วค่อยโทรได้
นั่นล่ะแล้วก็บอกเขาว่า เลขล่างนั่น25กับ29เด้อ
25 29ที่ปู่
แต่บ่ได้บอกว่าบักอันคำว่าเนี่ยบักอันนั้นมา บักบาฮัดมาเลยบอกว่า25 29กับ59เปิดเท่านี้เลขกันเพราะว่าปูเสียงเสียงล่ะมันออกได้มันวงกลมแดงคือไง
โอ้วงเขาวงกลมไปเล่นบ่ครับ
เออนะอันนี้เสียง
ในความฝันอันปู่ฝันว่าจังไดครับปู่
ฝันว่าอันอยู่เฮือนพากันลงมาแล้วก็หมู่เก่า หมู่เก่าพากันลงมามาเอาเกิบให้คู่หนึง เอาเกิบให้คู่หนึงเกิบคู่ขาวขาวเฮี้ยงงามงามเกิบคู่ขาวมาเอาเกิบมันเอาอยู่ในอันมองไว้เกิบนะมองใต้ ใต้มันไหนใต้สั้นมันไหนนะมันเอาให้คู่หนึงเกิบแล้วก็กูมือสอบมาโอ้ตายแล้วกูเนี่ย มันเอาเกิบให้คู่หนึงก็เลยตีว่า25 29กับ59
ครับ59
ว่าที่บอกว่าหัดมาว่านนี่
ครับ
ว่าหัดมาว่านนี่ มาเข้าว่านนี่
ครับ
เฮ็ดงานเมื่อถูแต่แล้วมาก่อน โอ้กูเบิ่งนี้ของน้ำกูพาไปเบิ่งพุ่นว่านี่ พาไปเบิ่งเทของน้ำพุ่นผู้ที่เทแล้วหันแล้วมียิงจักบ้านใดมาเข้า มาเข้าให้หยอกมียิงคนนั้นจอย <laughs> นางผุนกระโบมันจอย ยิงจอยจอยรถเก๋งเออกันอ้วนแว่ล่ะ ผู้ที่ผุนแกจะสิแข็งเอาหน้าเขาก็เออมันเป็นอย่างนั้นผู้หญิงจอยผมยิงอ้วนจะแม่งเนาะ เมื่อวาน นี่มันเป็นอันตรายอยู่เลย
ตัวใดปู่
ตั้งแต่มือนั้นมากกับมันมิดจริงๆเลยเลย
โอ้ครับ
มันมิดจริงๆเลย
อันนี้ปู่ฝันมื้อคืนนี่มื้อคืนวันพระ
วันที่ 3วันที่ 4
วันที่ 3ที่ 4
อันนี้
เพราะว่าหมู่บ้านวันพระ
เออบ่ได้เกี่ยวเลย
โอ้วันพระปู่บ่ฝันเลย
เสียงกับบ่ได้ฝันเลย
โอ้
เสียงกับว่าเขาเลย
อันนี้ปู่ฝันวันที่ 3 ที่ 4
ที่ 3ที่ 4นะถ้าพอเพิ่นมาวันที่ 3แจงมาวันที่ 3
ครับ
แล้วก็ ไม่ได้หนักกว่าจะเขาวิชาก็เลยเขามาก็เลยฝันนั่นนี่นะ ฝันพอตอนเที่ยงคืนแล้วมาฝันบอกปู่เลขอยู่ในโทรศัพท์นะมันก็กดให้เบิ่ง741
741
แล้วก็ตอนใกล้สิแจ้งมาจังมาฝันเห็นหมู่เอาเกิบให้นะก็เลยตีเป็น25 29 59
ครับ
แต่ว่า ผมวงกลมให้25
โอ้วงกลมให้25
เออวงกลมให้25
โอ้วงกลมให้25ตัวเดียวปู่เขาวงกลมมาเลยทั้งสามตัว
ตัวเดียวเกี่ยว 25 ตัว
ตัวเดียววงกลม 25
นะแต่เฮาก็เสือกหนูเสือกคือเฮาก็เล่นตามที่เพิ่นบอกเฮาตามเฮาตีกันน่ะ
ครับ
อ๋อ ทีนี้อัน
แต่
พ่ออัน
แต่ว่าผมไปซื้อลอตเตอรี่ผมไปซื้อ14นี่แหละปู่
14บ่
ผมไปซื้อ14มาได้สามใบ
บ่มันฟันไหน14
บ่แล้วผมก็ซื้อ10มันก็เข้ากับเลขปู่ตัวปู่ให้อัน741แต่ว่าผมมาซื้อ14
เอา14 41เป็นได้ไหน
ครับมันก็กลับมันอาจสิกลับได้ 14 41น่ะ
เออ นะเป็นได้เป็นได้เออเป็นได้มันเป็นได้
ผมซื้อฮอด16พุ่นล่ะปู่นั่นน่ะ
เออซื้อรถกันกันได้อัน
เห็นเด้ ผมซื้อ14มาได้
บ่ อันนั้นเด้อ
อันไหนครับ
ทั้งหมด ปูอันเทหันเทนี่ได้ละแต่ว่าที่ทางเขาห้องน้ำยังบ่เฮ็ดดอกสิเอาอันนี้ก่อนสิเฮ็ดห้องน้ำก่อน สิอัน
ห้อง
วาง
ห้องน้ำแล้วปู่มันสำคัญ
ห้องน้ำมันสำคัญห้องน้ำน่ะอันนี้ก็จอกกระแจกพอเบิ่งได้ละ
ครับ
อันนี้จะเอาตัวนี้ทางเข้าห้องน้ำนั่ง ทางห้องน้ำอะจะ
ใช้ให้คุณแล้ว
นี่เนาะครับท่านผู้ชมเลขปู
นี่ฮะจะให้อันแบบนี้
เฒ่าฝันแม่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เออไปนี่ไปแล้วร้อยลูกกูตาดูแล้วเนี่ย
งวดวันที่
มา150ก็ได้บ่
16 ตุลา64เนาะครับท่านผู้ชม
150ก็ได้บ่
ขาย ให้ร้อยให้ร้อย
บนนี่ปู่ให้
ที่ก็ร้อยเช้าหมดละ
บ่
741เนาะครับเนาะ
ถ้าต่อขึ้นเดี๋ยวผมจะต่อลง
ร้อย
741
เดียวเท่านั้นเออร้อยเดียวเท่านั้น
นะ
ล่างปู่ให้
ใส่เนี่ย
ใครอันนี้เนาะพูดเนาะ
52เฮ้ยโทษครับ
ใส่เนี่ย
กูเอาวางมาพูดละ
25 29 59เนาะครับท่านผู้ชม
ใส่บริการพูด
เออ
เลขตัว25นี่เขาวงกลมให้ว่าซั่นปู่ว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่นะ
ท่านอยู่ว่าไหน
ถ้ามันเน้นก็เน้นตัว25เนาะครับท่านผู้ชม
ผู้เขียวผู้แหวโอ้มึงเด้อ
นี่เลขปู่เฒ่าฝันแม่นเนาะครับเนาะ
ว้าเจ้าบริใจเนาะ
เลขปู่ก็เขาติดต่อกันมาสามงวดแล้วเนาะครับท่านผู้ชม
ลูกเมียคือบ่เอามานำ
โอ้
ก็เบิ่งคลิปย้อนหลังได้เนาะครับเนาะ
เอาหลาน
บ่
มักก็ตามบ่มักก็ผ่านได้เด้อครับ เด้อ
โอ้ย
ไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเนาะครับเนาะคันมักก็ตั้งตาม
บ่ได้เลย
มันนอนเบ็ด
เจ้าต้องเอาลูกเอาหลานมานำไหน
ให้ท่านผู้ชมรวยๆเฮงๆโชคหมานสู่ผู้สู่คน
ไม่ยากหรอกผมก็
โชคหมานสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อจะเจ็บจะไข้จะจน
มันได้แจ้งเขาแล้วมันได้รับผิดชอบชีวิตเขาแล้วสร้างความเฮ็ด
บ่
ให้รวยๆกันสู่ผู้สู่
จังได
โอ้เจ้าเป็นพ่อบ้าน
คนเนาะครับเนาะ
ความมีหน้าที่ไปอย่างเดียวผมไม่ยากกับเมียก็
ที่ดี เจ้าเป็นพ่อบ้านที่ดีอยู่เนาะ
ทำแม่น
ให้ท่านผู้ชมรวยๆเฮงๆโชคหมานเนาะครับเนาะ
ผมได้รับผิดชอบเขาแล้วสร้างความเฮ็ดจังได หรือว่าได้
ฝากกดไลค์กดแชร์
แม่บ้าน
เฮาเป็นพ่อบ้านมันต้องสู่เนาะ
กดติดตาม ให้เพชรพารวยนะครับเด้อให้มีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ
กินยานั่นน่ะ
ผู้ค่ะสิจ่ายให้แล้วค่ะ
ฮะมา
คลิปหน้าพ้อกันใหม่
ยาหอมปัว
ฮะ
คลิปนี้สวัสดีครับผม
ยาหอม กินน้ำแก้วกินเบี้ยนท้องเดือนสิมาปูผมมากินตลอดเพื่อได้ผมก็ไปซื้อใหม่
สิจ่ายให้ดีบ่
ขวดละ30 บาท